สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้ เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานบวกบวกบวกของคุณนะคะ ไม่ใช่พลังงานพร้อมบวกกับทุกคนนะคะ พลังงานบวกของคุณเนี่ยทำให้มีคนแอบปลื้มชื่นชมเราบ้างไหมนะคะ เขาชื่นชมอะไรในตัวของเรานะคะ เขายินดีอะไรกับตัวของเราด้วยนะคะ และเขาเป็นใคร ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์นะคะ เราก็ตรวจสอบพลังงานลบๆมาเยอะแล้ว เรามาดูพลังงานบวกๆบ้างนะคะ เพราะเราพร้อมบวกตลอดเวลา พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม วิวิโกราศีกันธาตุดิน มาราศีเมษราศีพิจิก เอิร์ธธาตุดิน พฤษภกันมังกร วอเตอร์ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก วีนัสราศีพฤษภราศีตุล แคปิคอนราศีมังกรธาตุดินนะคะ ลิบราราศีตุลธาตุลม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ หก สิบหก สิบ สิบเจ็ด เจ็ด แล้วก็ ยี่สิบหก นะคะ พลังงานไพ่ยิปซีของแม่หมอไม่เน้นในเรื่องของลัคนาราศีนะ เพราะว่ามีท่านสมาชิกผู้ชมเข้ามารับฟังรับชมนะคะ หลายหลากลัคนาราศีก็จะเน้นในเรื่องของพลังงาน นิสัยใจคอความคิดความรู้สึกพฤติกรรมนะ กิจกรรมประจำวันนะคะ เน้นในเรื่องของพลังงานจิตวิญญาณนะคะ เพราะว่าเราสุ่มตรวจนะคะ เราไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดเนาะก็จะมีเปอร์เซ็นต์ของท่านสมาชิกนะที่แม่นยำนะคะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นพลังงานที่แบบเหมือนแวะเวียนเข้ามาทักทายนะ พลังงานหมอดูนะคะ ครูบาอาจารย์ พลังงานของเพื่อนสังคมแม่หมออะไรเงี้ยนะคะ ก็มีปะปนกันไป แต่นะคะ พลังงานที่เราจะเน้นตามหัวข้อนะคะ คือมีคนแอบปลื้มชื่นชมเราไหม เขาเป็นใคร เขาเป็นกลุ่มคนแบบไหนนะคะ ทำไมเขาถึงมาแอบปลื้มชื่นชมเรา เพราะเรามีลักษณะอย่างไรโดดเด่นอย่างไรนะ ในสิ่งที่เขาเข้ามาชื่นชมเรา จะใช้ไพ่แสงสุขนะคะ ในการตรวจสอบพลังงานของท่านสมาชิกเนาะ เพราะว่ามีรูปภาพนะคะ Oracle ที่สะดวกในการอ่านไพ่นะคะ ไม่เหมือนไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีทั่วไปนะคะ พลังงานของท่านสมาชิกนะคะ ที่มีคนแอบปลื้มชื่นชมคุณมีลักษณะอย่างไร คุณมีความโดดเด่นอะไร คุณมีความน่าสนใจเรื่องอะไรนะคะ สิบใบ พลังงานของคุณนะคะ ดูเหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ย มี ญาติญาตินะคะ พ่อแม่พี่น้อง ที่คอยสนับสนุนนะคะ ช่วยเหลือคุณ ในยามที่ทุกทุกข์ยากลำบากนะคะ แต่ก็จะมีแบบเหมือนคนไกลๆที่เขามีความเป็นห่วงเป็นใยคุณอะนะคะ ประมาณที่เหมือนกับว่าอ่ะเห็นคุณยังเป็นเด็ก เห็นคุณน่ารักน่าเอ็นดู ก็มีความสนใจนะคะ มีความสงสารนะคะ เฝ้ามองเนี่ยกลัวเออไปเล่นใกล้ๆริมน้ำจะตกน้ำเป็นอะไรไปนะคะ ไม่อยากจะให้มาเล่นแถวนี้อะไรเงี้ยนะคะ มีความเป็นห่วงเป็นใยเฝ้ามองอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนทั่วไปที่คุณไม่รู้จักนะคะ และพลังงานของคุณ มีในเรื่องของความใฝ่ฝันจินตนาการที่อยากจะประสบความสำเร็จ คุณอาจจะทำอาชีพที่เกี่ยวกับการที่ มีความอยากจะร่ำรวยประสบความสำเร็จนะคะ ไขว่คว้าเงินในอากาศเนี่ย ทำงานเกี่ยวกับโซเชียลนะคะ ก็อาจจะมีผู้คนนะที่เขาสนใจในความรู้ความสามารถของคุณ ตัวของคุณดูเหมือนกับอ่า เป็นคนที่ไม่ชอบเปิดเผยเนาะ คือคิดอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรอยู่ในสมองอยู่ในใจก็ไม่ค่อยจะเปิดเผยหรือว่าคนทั่วไปเขาเดาความคิดของคุณไม่ออกนะคะ ยิ่งทำให้ตัวของคุณดูเป็นคนลึกลับน่าสนใจ ยิ่งพลังงานของผู้หญิงนะคะ ยิ่งเป็นคนที่มีเสน่ห์เย้ายวนใจมากๆ เป็นคนที่น่าสนใจรูปร่างหน้าตาสวยหล่อโปรไฟล์ดีนะคะ แล้วก็มีแหวนเพชรนะ มีพลังงานของคนที่ทรงคุณค่านะคะ อาจจะมีความรู้ มีความสามารถนะพิเศษเฉพาะด้าน หรือว่าเป็นคนที่มีทรัพย์สินเงินทองนะคะ มิชชี่ก็สนใจ และมีพลังงานของคนที่รักคุณมาก ชอบคุณมาก นะ เป็น หมอดูคุณไสยมนต์ดำนะคะ ที่อยากจะผูกมัดคุณ อยากจะได้คุณเป็นคู่ครองคนรัก นะคะ อยากจะช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ เออ ดูเงินในกระเป๋าด้วยนะลุงนะคะ เอ่อ แล้วก็พลังงานของคนที่แบบ ไม่ชื่นชอบคุณก็มีนะคะ เอ่อ มันก็มีทั้งคนที่ชอบเราไม่ชอบเรา ฉะนั้นในเวลาที่เราทำผิด ก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ มาคอยตักเตือนมาให้คำชี้แนะนะคะ อีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะเจอพลังงานของคนที่หมกมุ่นนะคะ เหมือนกับว่าเป็นกลุ่มคนที่ เรียกว่ามีความเชื่อผิดๆ มีความศรัทธาผิดๆนะคะ แล้วก็มองคุณในแง่ลบๆนะคะ มาก่อกวนคุณด้วย นะคะ ไม่ได้ชื่นชมคุณนะ แต่เหมือนชีวิตของเขามีปัญหามีความทุกข์ นะคะ แล้วก็รู้สึกแบบอยากจะระบายความรู้สึกนะคะ เห็นคุณเอ่อหน้ากวนดีนะคะ คือแบบดูใสๆ ดูแบบน่ากวนแล้วเขารู้สึกเขาจะได้รับชัยชนะ เวลาที่แบบมาหาเรื่องคุณอะไรเงี้ยนะ ก็มาก่อกวนคุณเนี่ย พลังงานของคนที่หมกมุ่นนะคะ กับบางสิ่งบางอย่าง เสพติดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็มีอารมณ์เครียดบ้าๆบอๆนะคะ มาผ่อนคลายกับคุณนะคะ ก็ระวังตัวด้วย และพลังงานของเรือกระดาษความรักที่บริสุทธิ์นะคะ ก็มีหลายคนหลายท่านนะคะ ที่เขา จิตใจดีบริสุทธิ์ผุดผ่องนะคะ มีความเมตตา มีความชื่นชมนะ มีความเห็นอกเห็นใจนะคะ แล้วก็ชื่นชมในความรู้ความสามารถของคุณ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ไม่ต้องการสิ่งใดนะคะ เขาก็เป็นผู้ให้ที่บริสุทธิ์คนดีนะคะ คนดีก็มีอยู่ทั่วไปนะคะ แต่คนไม่ดีก็มีเยอะเหมือนกัน ฉะนั้นก็ต้องใช้ชีวิตให้ระมัดระวังนะคะ และไพ่เทียนดับ ก็จะเป็นในเรื่องของการที่ตัวของคุณเนี่ยเหมือนอาจจะมีพลังงานของการที่แบบเหมือนต้องสร้างบุญสร้างกุศล นะคะ เพื่อที่จะให้ตัวของคุณเองบุญกุศลหนุนนำดวงชะตาชีวิตของคุณ จะได้มีคนมาสนับสนุน ชื่นชมคุณด้วยนะคะ เทียนดับเนี่ยเหมือนกับว่าณตอนนี้เวลานี้คุณอาจจะ มีความทุกข์อกทุกข์ใจลำบากบางเรื่อง หรือว่านะคะไม่มีใครมาสนับสนุนช่วยเหลือคุณมากสักเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ของการที่จะมีคนมาสนับสนุนช่วยเหลือคุณเนี่ยมันมันดูน้อยมากดูไพ่ดีนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เท่ากันเลยไพ่ดีกับไพ่ไม่ดีมีความเท่ากัน ช่วงนี้อาจจะมีความตื้อๆตันๆนะคะ มีความเครียด มีความวิตกกังวลใจ มีความที่แบบมีบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ดั่งใจคุณ แต่เชื่อว่านะคะ ความดีที่คุณทำเนี่ยจะส่งผลทำให้นะคะ ใคร หลายๆคนที่เขาผ่านมาเจอเขาชื่นชมในความรู้ความสามารถของคุณแน่นอนนะคะ ก็ไป สร้างบุญสร้างกุศลนะคะ ไปพัฒนาตัวเองนะคะ ไปเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง หรือว่ารู้จักปล่อยวาง แม้จะเจอสถานการณ์เหตุการณ์ที่มันทำให้ทุกอกทุกใจไม่สบายใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า พลังงานของคนที่แอบปลื้มชื่นชมคุณเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นพลังงานของกลุ่มคนแบบไหน นะลักษณะอย่างไร กลุ่มคนที่มาชื่นชมนะแอบปลื้มคุณ เป็นกลุ่มคนลักษณะอย่างไรขอดูหน่อยนะคะ Knight of Pentacles บางคนนะคะ เขาก็เป็นกลุ่มคนที่เหมือนกับว่าอาจจะทำอาชีพการงานเดียวกันกับคุณ เขาชื่นชมในความรู้ความสามารถ ความเก่ง ความฉลาด ความโดดเด่น ในตัวของคุณที่คุณสามารถที่จะใช้ความรู้ความเก่ง ความฉลาดของคุณนะทำมาหากินสร้างรายได้ นะคะ มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ มีเงินมีทอง มีผู้คนห้อมล้อมนะชื่นชมสนับสนุนช่วยเหลือคุณ และนะคะตัวของคุณเป็นคนที่รักครอบครัว นะเป็นที่รักของคนในครอบครัวนะก็จะเป็นพลังงานของกลุ่มคนที่เขา มีในเรื่องของอาชีพการงานที่เขาก็อยากจะร่ำรวยหรือว่าอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะมีชื่อเสียงเหมือนคุณนะชื่นชมในความรู้ความสามารถของคุณ และก็เป็นคนในครอบครัวของคุณที่ชื่นชมนะคะเห็นว่าตัวของคุณมีความขยัน มีความอดทน มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะมีพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าเขาก็อยากจะเป็นเหมือนคุณอะแต่เขาทำไม่ได้ เขาก็อยากจะเก่งเหมือนคุณนะนะแต่เขาทำไม่ได้นะคะเป็นสังคมเพื่อนที่ทำงานคนรู้จักนะคนที่เรียกว่า อยู่ใกล้ตัวคุณอยู่รอบๆตัวคุณนะคะแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนบางคนนะคะก็จะมีพลังงานของคนที่แอบรักคุณแอบสนใจคุณด้วยนะคะเออสำหรับคนโสดเนาะแต่ถ้าสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะก็จะมีพลังงานของ คนที่เขาเหมือนกับว่าเขาเห็นว่าคุณมีความสุข เออหรือว่าคุณมีมีแฟนมีคนที่รักคุณมีครอบครัวที่ดีนะเขาก็อยากจะมีความสุขเหมือนคุณบ้างก็จะเป็นพลังงานลบ อิจฉา นะคะปนชื่นชม นะคะก็เป็นพลังงานของเพื่อนร่วมงานสังคมที่รู้จักนะคะแล้วก็ คนหมู่มากนะที่มาชื่นชมคุณเนี่ย คือมันเป็นเหมือนกับว่าอาชีพการงานที่คุณทำ มันแวดล้อมไปด้วยผู้คนที่เขาชื่นชมแล้วก็ เหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างดิ้นรนต่างคนก็ต่างนะอยากจะเอาตัวรอดต่างคนก็ต่างอยากจะร่ำรวยประสบความสำเร็จแต่เมื่อชีวิตของคุณมีความสุขนะคะจึงเป็นที่สนใจให้กับผู้คนนะคะที่ผ่านไปผ่านมานะคะซึ่งอาจจะไม่ได้สนิทสนมอะไรกับคุณแต่มองเห็นถึงความรู้ความสามารถความน่ารักความเก่งความฉลาดในตัวของคุณนั่นเองและยังมีคนที่แอบรักคุณด้วยพลังงานของคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน พลังงานนะคะของคนที่แอบปลื้มชื่นชมคุณเนี่ย เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครกันแน่นะคะ แต่เป็นพลังงานของคนที่แบบชื่นชมคุณจริงๆแหละนะคะ เรามาดูซิว่าเรื่องที่เขาชื่นชมคุณเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เราไม่ต้องไปสนใจหรอก เพราะว่าเออเราใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนะบางคนท่านคือแบบทำงานทำอาชีพแตกต่างกันนะอยู่ในสภาวะสังคมนะคะที่มีบุคคลแต่ละคนมีความคิดมีความอ่านนะคะมีพื้นฐานชีวิตแตกต่างกัน แต่เราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงให้เราสามารถที่จะมีความสุขได้นะคะกับเพื่อนกับสังคมที่เรามี ฉะนั้นเราก็จะมาฟังเรื่องราวดีๆที่เขาชื่นชมเรากันดีกว่านะคะ เรื่องราวดีๆที่เขาชื่นชมเรานะคะ เรื่องที่หนึ่ง The Moon จริงๆแล้วนะคะ คนที่เขามาชื่นชมคุณเนี่ย เขาน่าที่จะเป็นพลังงานของคนที่แบบ The Moon อะมีความเครียด เป็นคนที่ไม่ปล่อยวาง ย้ำคิดย้ำทำนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับเศร้าตรอมตรมระทมทุกข์นะคะ ไม่สนุกสนานนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับ ไม่รู้จักปล่อยวางนะคะ เห็นไหม เก้าดาบเนี่ย มันเป็นพลังงานของคนที่เอ่อกินไม่ได้นอนไม่หลับเครียดนะ กับปัญหาชีวิตนะ กับสิ่งที่เจอนะ แม้อาชีพการงานของเขาเหมือนจะมีความโดดเด่นนะ มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ แต่การที่เขามาส่องมาเห็นชีวิตของคุณเนี่ย มันเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ The Judgment เป็นคนที่เขามีปัญหาชีวิตส่วนตัวของเขานะคะ ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับคุณเลย แต่เขามาเห็นชีวิตของคุณเนี่ย คือเป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่มีความขยันขันแข็ง มีความอดทนนะ เป็นคนเก่ง มีความรู้ มีความสามารถ มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แต่กลุ่มคนที่ไม่ชื่นชม ไม่ชื่นชอบนะ ในตัวของคุณ หรือว่านะคะ เหมือนมาดูมาเห็นชีวิตของคุณ เขามีความรู้สึกว่าทำไมคุณถึงบริหารจัดการชีวิตของตัวเองได้ดีจังเลย ทำไมดูแบบเป็นคนที่ปล่อยวางได้ ทำไมดูเป็นคนที่เข้าใจชีวิตมนุษย์นะ เข้าใจความวุ่นวาย เข้าใจปัญหาต่างๆ จัดการได้ดีอะนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เขามีปัญหาชีวิตครอบครัว มีปัญหาส่วนตัว มีปัญหาบุคคลรอบข้างนะคะ และเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่า อ่า เขาคิดว่าตัวของเขาเนี่ยเหนื่อยแล้วก็ลำบากนะคะ กับชีวิตของเขามากๆ กับ ปัญหาครอบครัวของเขามากๆ แต่พอเหมือนกับเขามาเห็นชีวิตของคุณเนาะนะ มีความรู้สึกว่า คุณทำไม เหมือนมีความสุขได้อะ เออ คุณคิดอะไรอยู่ คุณทำอะไร คุณมีแนวคิดยังไง มีในเรื่องของการที่แบบเหมือนรู้จักปล่อยวางยังไง เขาก็รู้นะคะว่าตัวของคุณ อ่า อาจจะมีครอบครัว อาจจะมี เอ่อ ความรับผิดชอบต่างๆนะ มีเรื่องราวปัญหาเข้ามาในชีวิตแหละ มีภาระเหมือนกันแหละ แต่การที่เขามาเห็นว่าชีวิตของคุณมีความสุข อ่า เป็นคนจิตใจดีมีเมตตา เป็นคนที่โฟกัสที่ชีวิตของตัวเอง เป็นคนที่เข้าใจปัญหาชีวิตแล้วคุณก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ นะ คนเหล่านี้ชื่นชมในสิ่งที่คุณทำมากๆเลยนะ แต่ปัญหาของเขาเนี่ย คือเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ แต่เขามาเห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ย เอ่อ คุณสามารถที่จะบริหารจัดการปัญหาต่างๆได้นะ ก็เลยทำให้ กลุ่มคนเหล่านี้ชื่นชมนะในความรู้ความสามารถของคุณ เออ ทำไมมีกระจิตกระใจไปทำมาหากิน ทำไมมีกระจิตกระใจนะ ที่จะแบบเหมือนรู้จัก คือ ทำจิตใจให้มีความสุขได้นะคะ เออ มันเหมือนกับว่าพลังงานของ คนที่เขามาชื่นชมคุณเนี่ย เขาเห็นว่าตัวของคุณ เป็นคนที่ขยัน มีลักษณะของความเป็นผู้นำนะ มีความพยายามที่อยากจะ ร่ำรวยประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความคิด มีความอ่าน มีทัศนคติที่เฉลียวฉลาด นะคะ แล้วก็รู้จักพูด อ่า รู้จักแสดงออกนะ รู้จักพูดจาโน้มน้าวจิตใจ ทำให้ผู้คนหลงรักหลงชอบ หรือว่านะคะ เรียกร้องให้นะกลุ่มสังคมเนี่ย หันมาเหมือนกับว่ามาคุยกับคุณ มาสนทนากับคุณนะ มา อ่า สนใจชีวิตของคุณ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ฉลาดคิด ฉลาดพูด ฉลาดทำ นะคะ ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานนะคะ ซึ่งบางคนบางท่านเนี่ยนะจะเป็นกลุ่มคนที่แบบเหมือนรับรู้รับฟังปัญหานะ เหมือนแม่หมอเป็นที่ปรึกษานะคะ ไกด์ไลน์ให้กับคนอื่นอย่างเงี้ย ก็จะเหมือนกับว่าจะมีพลังงานของ เอ่อ สมาชิกนะคะ ลูกดวงต่างๆ เข้ามาติดตามผลงานก็ได้ หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตของคุณเนี่ย ดูมันมีความสุขนะคะ อาจจะเป็นการโพสต์โซเชียลที่แบบเหมือนคุณไม่ได้ต้องการที่อยากจะ โพสต์อะไรที่มันลบๆอย่างเงี้ยนะคะ ผู้คนที่เขามาเห็นเขาก็เลยมีความรู้สึกว่า คุณเนี่ย คือใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขนะคะ ชื่นชมคุณนะ เป็นการชื่นชมนะคะ แล้วก็สงสัยด้วยว่าชีวิตของคุณเนี่ย เออ เคยมีปัญหาอะไรบ้างไหมนะคะ และเขาชื่นชมเรื่องอะไรอีก สิบถ้วย เขามองเห็นถึงการใช้ชีวิตของคุณที่มีความสุข เขามองเห็นถึงการที่ตัวของคุณเป็นที่รักนะคะ ต่อสังคมบุคคลรอบข้างเพื่อนนะคะ ญาติพ่อแม่พี่น้องดู ดูชีวิตครอบครัวมีความสุขอะ ดูรักกันดี ดู เอ่อ คนรักคู่รักใส่ใจนะคะ เขาก็เลยมีความสงสัยว่าคุณเนี่ย เออ โพสต์แต่ความสุข แสดงออก บอกว่ามีแต่ความสุข มีเงิน มีงาน มีความสำเร็จ เคยมีปัญหาชีวิตบ้างไหมนะคะ ประมาณเนี้ย เคยมีปัญหาการเงินบ้างไหม เคยมีปัญหาที่แบบสามีคนรัก อ่ะ มีชู้บ้างไหม อารมณ์นี้นะ เขาก็เลยมีความสงสัยนะคะ เออ มันเป็นพลังงานของความที่เขาน่าที่จะเจอพลังงานตรงนี้อยู่ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณบริหารจัดการสิ่งเหล่านี้ได้ยังไง ถ้าคุณเคยเจอมาเนี่ย เออ คุณทำใจได้ยังไงนะ คุณยอมรับได้ยังไง คุณใช้ชีวิต เอ่อ อยู่อย่างมีความสุขได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่เขาสงสัยแล้วก็อยากจะรู้นะคะ เรามาดูสิว่า พวกเขาเหล่านี้ที่มาชื่นชมคุณ เขาต้องการอะไรนะคะ ก็จะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ เรียกว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ เขาต้องการความเห็นอกเห็นใจ เขาต้องการคำชี้แนะนะจากคุณ เขาต้องการเหมือนกับว่าพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในตัวของคุณเนี่ยนะคะ เป็น เป็นการที่พูด เอ่อ สร้างแรงบันดาลใจ สร้างกำลังใจ ช่วยเหลือ หรือว่าทำให้เขาหมดปัญหาผ่อนคลายในเรื่องของความทุกข์ หรือแม้กระทั่งบางคนเขามีปัญหาในเรื่องของการเงิน เขาก็อยากจะรู้ อ่า ช่องทางโอกาสที่จะทำให้เขาร่ำรวยประสบความสำเร็จ มันก็จะมีพลังงานของคนที่แอบติดตามผลงานชีวิตของคุณอยู่นะคะ แล้วต้องการคำชี้แนะนะคะ ชีวิตของคุณนะคะ ที่ผู้คนมาชื่นชมเนี่ย เขาได้อะไรนะคะ เขาได้เห็นว่าคุณประสบความสำเร็จ เขาได้เห็นว่าชีวิตของคุณมีความสุข เขาได้เห็นว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความโชคดีนะ เป็นคนใจดีใจเย็นนะคะ ค่อนข้างที่จะไม่วู่วามนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่หนีปัญหาด้วยนะ เป็นคนที่กล้าที่จะเผชิญนะ แก้ไขสถานการณ์ปัญหา เป็นคนที่อยู่กับปัญหาได้ดีนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าสามารถที่จะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นคนที่รักแล้วก็เมตตา เป็นคนที่ช่วยนะผู้อื่นแก้ไขสถานการณ์ปัญหาได้นะ เป็นคนที่ชัดเจนเด็ดขาดกับการที่แบบเหมือนกับไม่ยึดติดกับเรื่องราวอดีตเก่าๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับมองอนาคตได้นะคะ ชัดเจนด้วยนะ เป็นคนที่คือทำอะไรแล้วทำจริง พูดจริง หรือว่าแสดงออกถึงคำพูดนะที่มันชัดเจนดูน่าเชื่อถือ นะคะ และเขาได้รับประโยชน์อะไร The World พลังงานดีๆในตัวของคุณนะคะ สิ่งที่คุณแสดงออกมาให้พวกเขาได้เห็นเนี่ย มันเหมือนกับว่าทำให้พวกเขาเหล่านี้เหมือนกับรู้จักปล่อยวางนะคะ แล้วก็รู้จักอยู่กับปัญหา แล้วก็รู้จักเข้าใจถึงนะคะ การที่เราจะต้องเหมือนกับว่า เออ ต้องมองหาโอกาส มองหาช่องทางแนวทางนะคะ ในการแก้ไขปัญหานะคะ แม้จะมีสิ่งที่จะต้องนะคะ ต้องเลือก แต่ในเมื่อนะคะ เอ่อ สิ่งที่จะต้องเลือกเนี่ย มัน มันเป็นปัญหาที่เหมือนกับว่าอาจจะทำให้คุณ ดูเหมือนกับแสดงออกให้เขาได้เห็นว่า สิ่งที่คุณต้องเลือกต้องทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มันเหมาะสม หรือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตเหมือนเขารู้เลย ไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาสถานการณ์อะไร พอเขามาเห็นชีวิตของคุณ เขามาส่องมาดูชีวิตของคุณ เขาเห็นคุณมีความสุขนะ เขาเชื่อว่าคือทุกคนเนี่ยประสบพบเจอกับปัญหาเหมือนเหมือนกันหมดนะ มีเรื่องราวเข้ามาเหมือนเหมือนกันหมด แต่สิ่งที่คุณเลือกทำนะ แสดงออกให้พวกเขาได้เห็นก็คือการที่อยู่กับปัญหาได้อย่างมีความสุข อะไรที่มันสามารถที่จะบริหารจัดการนะได้ หรือว่าแก้ไขได้ก็ทำไปก่อนนะ ส่วนอะไรที่แบบมันเป็นปัญหานะ แก้ไขไม่ได้ เคลียร์ไม่ได้เนี่ย ก็คือต้องปล่อยมันไป หรือว่าอยู่กับมันนะคะ แล้วก็เข้าใจนะคะ ท้ายที่สุดแล้วคือเขามองเห็นว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีลักษณะของการที่ควบคุมชีวิตของตัวเอง บริหารจัดการชีวิตของตัวเองได้เป็นอย่างดี เขาได้รับประโยชน์ หรือว่าเขาได้เห็นว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นผู้ที่เหมือนกับฉลาด เรียนรู้ฉลาดพูดฉลาดคิด ฉลาดทำ ฉลาดที่จะอยู่กับปัญหา ฉลาดที่จะอยู่กับความทุกข์นะ อย่างมีความสุขได้นะ นี่คือสิ่งที่เขาได้เห็นนะคะ และพวกเขาที่ชื่นชมใน ในความรู้ความสามารถของคุณนะ ในชีวิตของคุณเนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ เขาบอกว่า เออ คุณก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าปล่อยวางอ่ะ เป็นคนที่รักอิสระนะ ชอบไปไหนชอบทำอะไรคนเดียว ไม่ได้ยึดติดยึดมั่น ไม่ได้ยึด อ่า ในสิ่งที่มันเหมือนกับว่าคือ แม้ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ แต่คุณก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่ มีความเห็นอกเห็นใจนะคะ มีในเรื่องของการที่แบบเหมือนรู้จักเข้าใจผู้อื่นนะ รู้จักเป็นผู้ให้ รู้จักเป็นผู้ที่แบบเหมือนสนใจชีวิตของคนอื่น หรือว่าตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จ คุณก็เจอปัญหาเหล่านี้มาแล้ว คุณก็เจอสถานการณ์ที่แบบเหมือนกับว่าความทุกข์ต่างๆมาหมดแล้ว ฉะนั้นคุณเป็นคนที่เหมือนกับแม้คุณอาจจะอายุไม่มาก แต่คุณกลับเป็นคนที่ดูเหมือนกับว่าเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น แล้วก็เหมือนกับว่าเหมือนกับคุณเก็บนะคะข้อมูลหรือว่าปัญหาต่างๆเนี่ยนะเป็นในเรื่องของแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต แล้วก็สามารถที่จะเหมือนกับเรียนรู้แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นได้นะก็เลยทำให้ผู้คนเขามองเห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่าเออเป็นคนที่ใช้ชีวิตอิสระเสรี เป็นคนที่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่สามารถทำอะไรเหมือนกับว่าไม่แคร์ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น นะคะทำอะไรก็คือเหมือนกับว่า ใช้ความเชื่อมั่นของตัวเองอ่ะใช้ความกล้าของตัวเองนะเผชิญกับปัญหาอุปสรรคต่างๆจนประสบความสำเร็จนะคะแล้วพอเหมือนกับคุณเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณก็นะคะกลับมาเป็นผู้ที่อ่าอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นนะคะก็เลยทำให้ผู้คนเหล่านั้นเขามีความชื่นชมว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะแล้วก็เป็นคนที่ชัดเจนเป็นคนเด็ดขาดเป็นคน ทำอะไรก็ทำจริงพูดอะไรก็พูดจริงแสดงให้เขาได้เห็นว่าคุณนะมีเรื่องของการศรัทธานะในความคิดนะในความรู้สึกของตัวเองศรัทธาในความรู้ความสามารถของตัวเองนะศรัทธาว่าตัวเองเนี่ยแหละเป็นคนที่สามารถที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองมีความสุขได้นี่คือพลังงานของคุณนะเขาชื่นชมในตัวของคุณมากๆนะคะกด subscribe รับพลังงานด้วยขอบคุณทุกการติดตามค่ะ